มาที่คนแรกครับ น้องฟิล์มนะฮะนี่คนนี้ยังเด็กมากครับ น่าจะอยู่ปีสามปีสี่นะอายุยี่สิบเอ็ดเท่านั้นเองนะครับผม น้องฟิล์มเนี่ยส่งมาบอกว่าพี่แซคครับผมอะแอบชอบรุ่นพี่ในคณะนะครับนะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยพี่คนนี้เขาก็เริ่มที่จะแบบว่ามีหนุ่มๆนะเข้ามานะฮะแล้วก็มีลงรูปนะเออกับกับผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยบ่อยมากๆด้วยนะฮะคือน้องเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้กล้าถามนะไม่ได้กล้าพูดอะไรนะครับเพราะเขาก็ไม่ไม่ได้อยากแบบเขาบอกว่าไม่ไม่ไม่อยากจะฟังความจริงจากจากพี่คนนั้นเดี๋ยวนะน้องแอบชอบเหรออืมน้องถามว่าผมควรจะเดินออกมาหรือว่าจะแอบชอบต่อไปดีฮะ <laughs> เดี๋ยวนะน้องนะขอทำความเข้าใจนิดนึงน้องแอบชอบพี่เขาใช่ไหมนะถ้าพี่พี่พี่ตีน้องน่าจะอยู่ประมาณสักปีสามปีสองปีสามแล้วพี่คนนี้อยู่ปีสี่ใช่ไหมหรือยังไงเอ่อแอบชอบนะครับมานานแล้วแต่น้องไม่เคยบอกเขาใช่ไหมอ่ะถูกไหมไม่เคยบอกเขาเลยแล้วอยู่ดีๆคือน้องก็ไปเห็นว่าพี่เขาเนี่ยลงรูปกับผู้ชายคนหนึ่งเฮ้ยซึ่งมันก็เป็นสิทธิ์ของพี่เขานะที่พี่ที่พี่แบบว่าหยุดไปแป๊บหนึ่งเพราะพี่พี่อ่านแล้วพี่งงคือน้องบอกน้องไม่ได้กล้าถามไม่ได้กล้าที่จะพูดอะไรเพราะกลัวที่จะแบบได้ยินคำตอบที่จะที่เขาจะบอกมาเดี๋ยวแต่ว่าน้องจะไปถามพี่เขาไปหรือไปพูดอะไรเนี่ยในฐานะอะไรอ่ะแต่ถ้าเกิดในฐานะรุ่นน้องคนนึงหรือน้องคนนึงที่สนิทกันก็ไม่มีสิทธิ์ไปห้ามอะไรเขาป่าวะใช่ไหมไม่มีนะน้องไม่ได้มีสถานะนะน้องแอบชอบนะน้องต้องน้องต้องเคลียร์เรื่องนี้ก่อนนะฮะแต่เข้าใจครับบางทีวัยรุ่นน่ะมันจะมีอารมณ์แบบ puppy love อินกับความรักอาจจะรู้สึกว่าเหมือนเหมือนคิดว่าเขารู้หรือเปล่าว่าเฮ้ยผมชอบอะไรเหมือนประมาณว่าพี่เขาน่าจะรู้นะผมไม่ชอบแต่ผมถึงผมจะไม่ได้พูดแต่เขาอาจจะแบบทำเป็นแบบนึกออกไหมอารมณ์แบบต่างฝ่ายต่างไม่พูดแอบมองตากันไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนอารมณ์คิดไปเองหรือเปล่าอันนี้เราผมไม่แน่ใจผมไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องฟิล์มอยู่ในสถานะประมาณไหนแล้วพี่คนนี้ที่น้องไปชอบเนี่ยเขารู้สักนิดไหมว่าน้องอ่ะรู้สึกยังไงอ่าอย่างแรกต้องถามเขาก่อนว่าเขาว่าชอบเด็กหรือเปล่าเออหรือว่าน้องเป็นสเปคพี่เขาหรือเปล่า เราต้องรู้ตรงนี้ก่อนนะ ไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่าน้องอกหักทั้งๆที่ยังไม่ได้เริ่มอะไรเลยนะครับฟิล์ม ถ้าถ้าถ้าเกิดว่าจะถามพี่ว่าน้องควรเดินออกมาไหมหรือว่าอยู่ต่อไป คือตอนนี้น้องไม่ได้ ไม่ได้มีสถานะอะไรเลยเว้ย เข้าใจใช่ไหมน้องไม่ต้องเดินออกไปไหน และน้องก็ไม่ได้อยู่ต่อ น้องอยู่ในที่ของน้องปกติเลยฟิล์ม ฟิล์มอยู่ของฟิล์มอ่ะพี่เขาอยู่ของเขาไม่เกี่ยวกันด้วยซ้ำ ฉะนั้น สิ่งที่ทำได้อย่างเดียวคือ ใจเรานั่นแหละต้องบอกตัวเองว่ากูจะเลิกชอบเขาไหม หรือจะชอบต่อไปแค่นั้นเอง ถ้าเลิกชอบได้ก็จบครับ แต่ถ้าจะชอบเขาต่อไป เราก็ต้อง แฮปปี้นะที่เห็นคนที่ที่เราแอบชอบมีความสุข ก็ในเมื่อฟิล์มอะเลือกที่จะไม่พูดอะไรเอง ฟิล์มเลือกที่จะไม่แสดงความรู้สึกออกไปเอง นะฟิล์ม ฟิล์มไม่บอกเขาว่าฟิล์มชอบ แล้วเราจะไปมีสิทธิ์ในการที่จะไปทวงสถานะอะไรอะ ถูกป่ะ จำไว้นะ ถ้า มึงมีความฝันอะไรนะฟิล์ม มึงมีความชอบ มีความต้องการส่วนตัวอะไรก็ตาม แต่มึงไม่พยายามแสดงออกถึงความต้องการนั้น หรือไม่พยายามปกป้องความฝันนั้น หรือเป้าหมายนั้นไว้ มึงก็ต้องยอมรับในโชคชะตาว่าสิ่งสิ่งนั้นมันก็จะเป็นของคนอื่น อืม ในเมื่อมึงไม่ปกป้องสิ่งสิ่งนั้น สิ่งสิ่งนั้นก็จะหลุดลอยไป แค่นั้นเอง นี่คือชีวิตครับ ต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อนนะฟิล์มนะ ไม่งั้นเนี่ย <coughs> ฟิล์มก็จะเป็นคนที่อกหักมโนอ่ะ เข้าใจปะอกหักไปเอง เศร้าไปเอง เครียดไปเอง แต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่รู้เรื่องอะไรเลย เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ <laughs> เดี๋ยว คือสรุปมึงคิดเองอยู่คนเดียวนะฟิล์มนะ เออ นี่พี่พี่เตือนด้วยความห่วงใยนะครับ ไม่ได้อยากให้ใครแบบ มา ทำร้ายจิตใจตัวเองอ่ะ โดยที่ไม่มีใครเขารู้รู้ได้เลยอ่ะ เหมือนเราหลอกตัวเองไปวันๆนะครับ นะครับ ก็น้องเขียนมาสั้นมากครับ พี่ก็ขอตอบแบบนี้ก็แล้วกันสั้นๆนะครับ